ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เราทุกคนล้วนเคยรู้สึกว่าตัวเองเล็กเกินไปที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ แต่จงเชื่อว่าความคิดของคุณมีพลัง ความคิดสามารถสร้างโลก สร้างอนาคต และสร้างปาฏิหาริย์ได้ แกะขาว ตัวแทนของความบริสุทธิ์และความหวัง ยืนอยู่กลางทุ่งกว้างภายใต้แสงอาทิตย์ที่ส่องประกาย แม้จะถูกมองว่าอ่อนแอหรือแตกต่าง แต่แกะขาวเลือกที่จะใช้ความคิดบวกเป็นพลังในการเดินไปข้างหน้า เรื่องราวของผู้คนที่ประสบความสำเร็จมากมายบนโลกใบนี้ ล้วนเริ่มจากจุดที่ไม่มีใครเชื่อ พวกเขาเผชิญอุปสรรค ล้มเหลว เจ็บปวด แต่ทุกครั้งที่ล้ม พวกเขาเลือกที่จะลุกขึ้นใหม่ พร้อมความคิดที่เข้มแข็งกว่าเดิม นี่คือพลังของการพัฒนาตนเองที่แท้จริง ธรรมะบอกไว้ว่า ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ทุกสิ่งเกิดจากใจ เมื่อเราเลือกที่จะมองโลกด้วยความสว่าง เรากำลังสร้างเหตุที่จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่สว่างตามมา กฎแรงดึงดูดจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือการทำงานของพลังจิตและพลังใจในทุกวัน ลองคิดดูสิว่า หากคุณตื่นเช้ามาพร้อมคำขอบคุณ ส่งความรักออกไปสู่ผู้คนรอบตัว และทำงานด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยศรัทธา คุณกำลังส่งสัญญาณพลังงานที่ยิ่งใหญ่สู่จักรวาล และจักรวาลจะตอบแทนคุณด้วยโอกาสและความอุดมสมบูรณ์ แกะขาว สอนเราว่า แม้โลกจะไม่เข้าใจ แม้เส้นทางจะไม่ง่าย แต่ตราบใดที่เรามีความเชื่อมั่นในพลังความคิด เราสามารถสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมาได้จริง ไม่ใช่แค่ในความฝัน แต่ในทุกย่างก้าวของชีวิตจริง วันนี้ขอให้คุณเลือกที่จะเชื่อ เลือกที่จะรัก เลือกที่จะส่งพลังบวกสู่จักรวาล และอย่าลืมว่า คุณเองก็คือผู้สร้างปาฏิหาริย์ได้เช่นกัน